มองไปทางไหนนะคะก็มีแต่คนสวมใส่ชุดไทยค่ะตั้งแต่เด็กตัวเล็กๆนะคะไปจนถึงรุ่นใหญ่ค่ะและที่เห็นว่าชุดหลากหลายนะคะเพราะว่านี่คือธีมงานก็คือชุดไทยพระราชนิยมค่ะมีถึง8แบบแต่ละคนก็เลยเลือกใส่นะคะตามใจในวันเปิดนิทรรศการชุดไทยพระราชนิยมที่กรมส่งเสริมวัฒนธรรมค่ะมากกว่าเรื่องใส่สวยคือการได้เห็นว่าคนไทยใส่ชุดไทยกันมากและบ่อยขึ้นนะคะถือว่าตรงตามเกณฑ์ที่ไทยได้ยื่นเสนอชุดไทยขึ้นทะเบียนเป็นรายการตัวแทนมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติต่อ UNESCO ปี 2569 ค่ะซึ่งชุดไทยพระราชนิยม 8 แบบที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้พระราชทานแบบไว้เมื่อกว่า 60 ปีก่อนนะคะคือชุดไทยจักรพรรดิชุดไทยจักรีชุดไทยดุสิตชุดไทยบรมพิมานชุดไทยอมรินทร์ชุดไทยศิวาลัยชุดไทยจิตรลดาและชุดไทยเรือนต้นค่ะซึ่งก็รวมอยู่ในกลุ่มชุดไทยที่เสนอขึ้นทะเบียนไปด้วยนะคะ ชุดไทยจะไปไกลอาศัยการสืบทอดอย่างเดียวไม่พอค่ะต้องมีการต่อยอดด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นการนำชุดไทยมาดัดแปลงเป็นชุดแฟชั่นหรือออกแบบให้ร่วมสมัยค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังคงต้องเอกลักษณ์นะคะต้องคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์แบบแผนโดยเฉพาะถ้าเป็นชุดไทยพระราชนิยมที่เป็นแบบพระราชทานค่ะซึ่งถ้าจะสร้างสรรค์หรือสวมใส่ชุดให้ถูกต้องก็ต้องเริ่มจากการมีความรู้ความเข้าใจด้วยทั้งในฝั่งของผู้สวมใส่เองนะคะว่าต้องรู้ละค่ะแต่ละชุดมีที่มามีวิธีทำอย่างไรเหมาะกับใส่ในโอกาสไหนด้านฝั่งคนผลิตเองนะคะก็ต้องมีฝีมือมากพอเพราะว่าช่วงหลังมานี้ค่ะมีคนที่สนใจชุดไทยกันมากขึ้นจากกระแสละครต่างๆทำให้ความต้องการในตลาดก็มีมากตามไปด้วยส่งผลไปถึงการเข้ามาของอุตสาหกรรมการผลิตที่ใช้วัตถุดิบหรือเครื่องประดับจากต่างประเทศกระทบนะคะทั้งตัวช่างฝีมือคนไทยเองและตัวชุดที่อาจจะไม่เป็นไปตามรูปแบบของชุดไทยค่ะ
แล้วก็ นำการส่งเสริมโดยสมเด็จพระ ผ่านพรีเซนเตอร์และผ่านอย่างชุดไทยพระราชนิยมอ่ะมันมี pattern กำกับอยู่มันก็เลยทำให้ผิดเพี้ยนหรือการตัดเย็บ หลังๆช่างไม่มีความรู้ หนึ่งการทำ pattern การเย็บความประณีตของการเย็บบางทีเราจะเห็นเนี่ยตะเข็บลายขี่กันบ้างตะเข็บปีบ้างตะเข็บไม่ตรงบ้างหรือใส่ไปแล้วโยบ้างเสริมไหลไปไหลยกอย่างนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยลูกเนี่ยคือปัญหาของการตัดเย็บองค์ความรู้ของช่างก็เป็นสำคัญความต้องการซื้อมากขึ้น มันก็เกิดมีการผลิตในระบบอุตสาหกรรมมากยิ่งขึ้น ระบบอุตสาหกรรมคือผ้าทอโรงงาน ผ้าทอจากต่างประเทศ ที่ไม่ได้เป็นระบบครัวเรือนของช่างไทยจริงๆเนี่ย ทะลักเข้ามาเนี่ย80%ของงานเราจะเห็นว่าเป็นผ้าทอที่ผลิตมาจากโรงงาน
เวลาเราพูดถึงแฟชั่นมันจะต้องใหม่ มันจะต้องล้ำเสมอ แต่จริงๆแล้วเนี่ยชุดไทยความถูกต้องของชุดไทยที่เราพูดถึงเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่รูปลักษณ์เท่านั้น เราพูดถึง core value หรือว่าคุณค่าของชุดไทยนั้นๆว่าชุดไทยนั้น มีไว้ทำไมเพื่ออะไรวาระโอกาสอย่างไร และตรงนี้เราสามารถนำไปต่อยอดได้ในอุตสาหกรรมแฟชั่น โดยที่ยังคงรักษา core value นั้น แล้วก็ความถูกต้องเนี่ยค่ะไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็นชุดนี้เท่านั้นแบบนี้เท่านั้น เพียงแค่ว่าให้ดู period ที่ถูกต้อง หรือว่าองค์ประกอบของชุดที่ถูกต้อง แต่ไม่จำเป็นว่าจะต้องโอ้โห 100% อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นโจทย์ใหญ่นะคะ ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คงต้องคิดแล้วก็วางแผนกันต่อไปค่ะ ว่าจะมีแนวทางการพาชุดไทยเข้าไปถึงคนไทยทุกกลุ่มให้มากขึ้นได้อย่างไรนะคะ ที่ไม่ใช่แค่การใส่ตามเทรนด์แต่ว่าต้องเข้าใจนะคะถึงที่มาความสำคัญของชุดไทยด้วยค่ะ
เนื้อผ้ามีความนุ่มใส่สบายนะครับ แล้วก็ดูแลง่ายไม่ยับ กระดกส่วนที่เป็นโบกลับพับลงมาห้อยไว้เป็นอันเสร็จ
ซึ่งที่จริงนะคะสื่อโซเชียลมีเดียมีส่วนมากๆเลยที่จะเข้ามาช่วยตรงนี้มีตัวอย่างคนในแวดวงผ้าไทยนะคะที่นำร่องไปแล้วคือครูบิ๊กพีรมนค่ะนักออกแบบและผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องแต่งกายนาฏศิลป์ไทยโบราณนะคะคนนี้เขาทำคอนเทนต์วิธีการนุ่งนะคะวิธีการสวมใส่ชุดไทยที่ถูกต้องในแบบที่เข้าใจง่ายแล้วก็ดูสนุกด้วยค่ะ
แค่นี้เราก็ได้วิธีเกี้ยวผ้าคาดเอวเท่ๆไปใส่กับผ้าไทยชุดไทยได้แล้วนะครับการผูกปมของผ้าเนี่ยก็มีความซับซ้อน มีการสอดแหวนทองคำ5 วงใส่เข้าไปในผ้า ถ้าเราดูให้ดีเนี่ยในภาพโบราณจะใช้แหวนทรงมณฑปซึ่งเป็นแหวนแบบโบราณ ยังไงถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดหัวใจเขียนคอมเมนต์